รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสอดรู้ครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับกับเรื่องราวของข้าวตอกพระร่วงและบริเวณที่เรายืนอยู่ในตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่วัดลานตาเมืองนะครับในพื้นที่เมื่อช่วงปลายปี 2566 ครับเกิดเรื่องราวที่ชาวบ้านเนี่ยเขามาเก็บข้าวตอกพระร่วงกันที่นี่นะครับพบเจอกันทั่วบริเวณลานวัดตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ข้าวตอกพระร่วงก็ถือว่าเป็นของที่เป็นสิริมงคลนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ชาวจังหวัดสุโขทัยเขาก็มีตำนานเล่าขานกันมาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะน่าสนใจขนาดไหนเราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดเรื่องราวของข้าวตอกพระร่วงไปพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเราลงพื้นที่กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวตอกพระร่วงที่เป็นความเชื่อควบคู่อยู่กับชาวสุโขทัยมาเนิ่นนานครับวันนี้จะมาถูกไขนะฮะเรื่องราวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านนะครับอาจารย์กบอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คือที่นี่คือบ้านพระพิมพ์เนาะ
ใช่
ก็คือเป็นที่ที่พี่กบมีความสุขมากๆในตอนนี้เราทำอะไรบ้างตรงนี้ที่นี่ก่อนเริ่มเรื่องราว
ใช่ อ่า ตรงนี้เนี่ยบ้านผมก็จะทำเป็นเปิดเป็นสู่เรียนรู้เรื่องพระพิมพ์พระพุทธรูปประวัติทางพุทธศาสนานะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าคติในการสร้างพระพุทธรูปสมัยโบราณกับปัจจุบันเนี่ยมันต่างกัน
อืม ครับ
คนสมัยโบราณสร้างพระขึ้นมาเพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็สร้างพระขึ้นมาเพื่อที่ให้ยิงไม่ดังฟันไม่เข้าคงกระพันชาตรี
อืม ครับ
แต่ว่าพุทธองค์ไม่ได้สอนอย่างนั้น พุทธองค์สอนว่าสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เลียวลงแล้วดับไป
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดเราจะทุกข์เพราะสิ่งนั้นประมาณนี้
นะฮะเราก็เลยเปิดที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการพิมพ์พระด้วย
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
เห็นว่าชาวต่างชาติก็ชื่นชอบเยอะ
เยอะเยอะมาเยอะมากครับ
อ่ะเข้าเรื่องราวกันเลยดีกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวตอกพระร่วงที่วันนี้เราเอามาโชว์ด้วยนะฮะ
อืม อ่า
คือคนจังหวัดสุโขทัยเขามีความผูกพันกับข้าวตอกพระร่วงมาเนิ่นนานขนาดไหนฮะ
เอ่อ ร้อยกว่าปีเนาะร้อยกว่าปีตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราสืบน้ำลายปลายลิ้นต่อกันมา
ครับ อืม ครับ
สุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่นะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยมันจะมีตำนานที่ปู่ย่าตายายสืบน้ำลายปลายลิ้นกันมานะครับเมื่อก่อนไม่มีโทรทัศน์ไม่มีทีวีไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับผม อืม ครับ ครับ
ตกเย็นหน้าหนาวเนี่ยก็จะต้องมีการเนี่ยเอาพวกฟืนไฟต่างๆมาสุ่มให้หมานอนอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับ
แล้วปู่ย่าตายายก็ต้องมานั่งล้อมวง
อา
เราซึ่งเป็นลูกหลานก็ต้องมานั่งล้อม แล้วเข้าใจไหมคนแก่
ครับ
จำอะไรไม่ได้มาเขาจะเล่าให้เราฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อา
คืองี้ตำนานพระร่วงลูกชายนายคงเครานี่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ด้วยนะเพราะว่า
ครับ ครับ
สมัยโบราณปู่ย่าตายายเล่ามาฟังว่าก็จะมีนายคงเคราคือคนที่ไว้เคราอย่างพี่นี่แหละไว้เครา
ครับ อืม ครับ
คงเคราเอาไว้นะนายคงเคราเนี่ยเป็นแม่กองส่งน้ำให้กับกรุงละโว
ครับ
อย่างที่เราทราบกันว่าละโวก็คือลพบุรี
อืม
ซึ่งสมัยโบราณตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็มาจากเป็นคนที่มาจากขอมโบราณนะครับ
ครับ
มาควบคุมการค้าที่นี่ทีนี้เราสุโขทัยซึ่งเป็นคนที่เมืองอยู่แถวๆนี้เก็บสินค้าขายแถวๆนี้ส่งให้ละโวใช่ไหมล่ะ
อา
ก็ต้องมีหน้าที่ในการส่งบรรณาการเป็นน้ำ
ครับ
เราจะต้องส่งบรรณาการให้กับกรุงละโวทุกๆ3ปี
ครับ
ทีนี้นายคงเครามีลูกชายอยู่คนนึงนะครับ
อือฮึ
ชื่อนายร่วงนะครับ
ครับ
นายร่วงโตขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่มีวาจาซิด
อืม
วาจาซิดเนี่ยเป็นภาษาท้องถิ่นที่แปลว่า พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นเนาะเป็นคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทางวาจานะครับ
ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าเมื่อนายคงเคราแก่ตัวลงไปก็มอบหน้าที่นายกองส่งน้ำให้แก่นายร่วงนะครับ
ครับ อืม
แล้วยุคนายคงเคราเนี่ยเขาจะใส่พวกอะไรพวกหม้อไหพวก
ครับ
โอ่งน้ำไปซึ่งมันนักใช่ไหมต้องใส่เกวียน ขี่เดินทางไปเร่งทุ่มเองเร่งทุ่มเองถึงกลางทางเนี่ยมันแตกก็ต้องกลับมาเอาน้ำใหม่
ครับ อืมครับผม
ไม่สะดวกแต่ว่าพระร่วงเนี่ยเป็นคนที่มีปัญญานะ
ครับ
ก็เลยสานฉลอมขึ้นมาพอสานฉลอมขึ้นมาปุ๊บก็ด้วยความวาจาซิดเอาน้ำใส่ฉลอมปุ๊บก็บอกว่าน้ำจะอยู่ในฉลอมนะอย่าให้ไหลออกมา
ครับ
น้ำก็ไม่ไหลออกมาจริงๆ
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เป็นอย่างนั้นจริงๆตามตำนานนะ
อืม ครับ
พอไปถึงกรุงละโวปุ๊บเจ้าเมืองกรุงละโวก็เห็นว่าโอ้โหเป็นคนที่มีบุญญาธิการนะก็เลยจะขอให้นายร่วงเนี่ยทำข้าราชการกับเขา
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่านายร่วงไม่เอา
อืม
ไม่อยากเป็นขี้ข้าใครว่างั้นนะจึงเดินทางหนีกลับมา
ครับ
แล้วสมัยโบราณในการที่จะหนีพระราชภัยในสมัยโบราณมีอยู่อย่างเดียวคือการบวช
ครับ
คือตายจากความเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นพระนะ
อืม
ตามตำนานก็บอกว่านายร่วงนะมาบวชอยู่ที่วัดมหาธาตุ
ครับ
ไปดูเสียได้นะครับ
ครับผม
ที่วัดมหาธาตุก็ตอนเช้าก็จะมีพระก็จะมีอีเวนต์คือกวาดลานวัดทุกๆเช้า
อืม ครับ ครับ
ทีนี้เจ้ากรุงละโวก็เห็นว่า นายร่วงมันหนีไปแล้ว
ครับ
คือคัดใจว่างั้นนะอยากได้มาทำงานอยากได้มาช่วยงาน
ครับผม
มึงหนีไปนี่หว่าดังนั้นจึงสั่งให้ขอมคนนึงนะครับขอมเนี่ยดำดินจากกรุงละโวมาโผล่ที่วัดมหาธาตุ
อา ครับ อือฮึ ครับ
เพื่อที่ตามมาฆ่าพระร่วงมึง
อ๋อ
มีวาจาซิดเป็นอันตรายนี่
ครับผม
นะเป็นอันตรายดังนั้นเนี่ยต่อไปถ้าอยู่ไปเนี่ยเป็นอันตรายต่อขอมแน่นอน
อืม ครับ
จึงให้ขอมดำดินมาโผล่ที่วัดมหาธาตุจริงๆไปโผล่ที่นู่นก่อน ตามตำนานในไปโผล่ที่เขาทองพังงับคีรีมาศโผล่นู่นก่อน
ครับ อือฮึ ครับ
คือหลงทางมันไม่เคยมาไง
อืมครับ
ก็เหมือนเราขี่รถหลงเพราะ Google นี่แหละนะ
อา ครับ
แม่งหลงทางก่อนแล้วพอไปโผล่ที่นู่นไม่เจอใครก็มาโผล่ที่วัดมหาธาตุอีกที
<chuckles> ครับ
ก็เจอภิกษุหนุ่มกำลังกวาดลานวัดอยู่นะก็เลยโผล่ขึ้นมาแล้วก็ถามว่า
อือฮึ
ท่านเห็นพระร่วงไหม
ครับ
พระร่วงก็รู้ตัวว่าไอ้นี่มาจากขอบเพราะสำเนียงไม่เหมือนคนท้องถิ่นนะคนท้องถิ่นจะพูดประมาณพี่นี่แหละครับดังนั้นเนี่ย
อือฮึ ครับ
ด้วยความวาจาซิดพระร่วงจึงรู้ว่าไอ้นี่เป็นขอมาตามมาฆ่าตัวเองจึงสาปบอกว่า
อือฮึ ครับ
มึงอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวกูจะไปตามพระร่วงให้
ครับ
เนาะ ขอมก็เลยต้องติดอยู่แผ่นดินนั้น ไม่ไปไหนเลยเป็นหินทีนี้
ครับ
พระร่วงเนี่ยพอบวชปุ๊บก็ไปอยู่ไปจำพรรษาที่ยอดเขา เขาพระบาทใหญ่นะเขาพระบาทใหญ่
ครับ
พอถึงวันพระนะ
ครับ
วันออกพรรษาทีนี้ชาวบ้านก็เอาพวกข้าวตอกดอกไม้เนี่ยไปถวาย
อือฮึครับ
แล้วพระร่วงฉันไม่หมดไงคนมันเยอะ
อา
พอฉันหมดปุ๊บก็อธิษฐานว่าเอาหินพวกข้าวต่างๆเนี่ย โปรยไปบนพื้น
ข้าวตอกดอกไม้โปรยลงไป
ถูกต้อง โปรยลงไปแล้วให้อยู่กับแผ่นดินสุโขทัยเนี่ยชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
ว่างั้นแล้วชาวบ้านยุคหลังก็ไปเจอข้าวตอกพระร่วงซึ่งเป็น คล้ายๆหินสีเหลี่ยมลูกเต๋าเนี่ยนะไปเจอแล้วก็เราก็พวกเรานี่แหละพวกปู่ย่าตายายพี่นี่แหละก็มาพกติดตัวนะบางคนก็รอดพ้นจากภัยอันตราย
ครับ อืม ครับ
ในเขาในงูมันเยอะนะพกติดตัวไปเนี่ยแล้วสัตว์มีพิษต่างๆพวก
อืม
แมงป่องตะขาบอะไรพวกเนี้ย
ครับ
คนสมัยโบราณจะฝนกับน้ำมะนาวแล้วไปแปะปากแผล
อา
หาย
หายโอ้นี่คือความเหลือเชื่อ
หายเลยพอหายปุ๊บเขาก็เล่าต่อๆกันมาดังนั้นพวกนายพรานทุกคน
ครับ
จึงพกข้าวตอกพระร่วงติดตัวไว้เพื่อป้องกันอันตรายจาก
อื ม
พวกแมลงสัตว์กัดต่อยรวมทั้งพวกภูตผีปีศาจที่อยู่ในเขาด้วย
ครับ ครับผมที่อาจารย์กบบอกไปก็คือเขาพระบาทใหญ่ส่วนใหญ่การขุดพบหรือว่าการพบเจอข้าวตอกพระร่วงจะเจอที่นั่น
ใช่ ใช่
คือต้องไปหาที่นั่นเท่านั้น
ถ้าตามตำนาน
ครับผม
เพราะว่าตำนานเนี่ยพระร่วงคือโปรไว้ที่นั่นนะครับแต่จริงๆเราค้นพบตั้งแต่เมืองกำแพงเพชร
อืม ครับ
นะมาจนถึงสุโขทัยก็ดี
อือฮึ
คีรีมาศก็มีนะเมืองศรีสัชนาลัยก็มีบนเส้นทางของพระร่วงมีข้าวตอกพระร่วง
ครับ อาจารย์กบในเรื่องของพุทธคุณน่ะกับคนที่เขามีความเชื่อพกข้าวตอกพระร่วงเนี่ยติดตัวไปทุกที่นอกเหนือจากแบบป้องกันภัยอันตรายแล้วมันมีเรื่องอื่นๆอีกไหม
เรื่องความเชื่อเนี่ยนะคือในป่าเนี่ยนะครับสมัยโบราณเขาล่าสัตว์ด้วยธนูบ้างหน้าไม้บ้างบางคนก็หลงป่า
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วตายในป่าเข้าใจไหมกลายเป็นสัมภเวสีเฝ้าป่าไว้
ครับ ครับผม
แล้วตามความเชื่อแล้วนะสัมภเวสีมันต้องมีตัวตายตัวแทน
ครับ
ดังนั้นถ้าเราหลงป่าไปพอหลงป่าไปปุ๊บกลับกลายเป็นว่าเขาต้องการให้เราเป็นผีเฝ้าป่าแทนเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อพวกเขาตอกพระร่วงไปเขาเชื่อว่าพวกผีพวกเนี้ยจะไม่สามารถกล้ำกลายตัวเราได้เลย
เป็นของศักดิ์สิทธิ์วันนี้เราจะเห็นนะฮะในเรื่องของการต่อยอดด้วยคุณผู้ชมนอกเหนือจากหินที่เป็นข้าวตอกพระร่วงเนี่ยก้อนใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวนี้เขาเอาไปทำเป็นเครื่องประดับสวยงาม
อันนี้เนี่ยต้องยกความดีให้กับลุงเหลงเดี๋ยวจะต้องไปเจอลุงเหลงเนาะเพราะว่าลุงเหลงเป็นนายช่างท้องถิ่นยุคแรกๆที่
ครับผมใช่แล้วนะ ครับ
นำเอาข้าวตอกพระร่วงเนี่ยมาเจียเป็นหัวแหวน
ครับ
แล้วมอบให้กับคุณนาย
ครับผม
เจ้าเมืองเป็นผู้มานา คุณนายผู้ว่านะครับ
ครับผม
แล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นความนิยมเพราะว่าเมื่อใส่แหวนไปแล้วจะมีประโยชน์ถ้าแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยก็ไปฝนกับน้ำมะนาวแล้วมาแปะแผลมันก็หายไง
อืม นี่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นความสวยงามของการนำไปต่อยอดเป็นเครื่องประดับนะฮะเดี๋ยวฝากสักนิดนึงอาจารย์กบคือถ้าใครอยากมาให้อาจารย์กบเล่าอะไรให้ฟังอ่ะผมว่าสนุกดีคืออาจารย์กบเราเป็นคนสนุกอยู่แล้วแล้วก็วันนี้เปิดเป็นสู่การเรียนรู้ด้วยให้เราได้แบบมาพิมพ์พระมาศึกษาหาประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยติดต่อมาได้ยังไงบ้างครับ
อย่างเงี้ย ดัง ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดต่อมาทางเพจเราก็ได้ครับเรามีเพจเนาะ
ครับ
Amulet Learning Center หรือว่าศูนย์เรียนรู้บ้านพระพิมพ์เมืองสุโขทัย
ครับผม
พี่ก็จะรวบรวมพระในเมืองสุโขทัยสี่ทัศน์ลายกำแพงเพชรทั้งหมดไว้ที่บ้านพี่
ครับ
และให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพราะพระสมัยก่อนเนี่ย
อืม
คนที่สร้างเป็นแม่หยัวเมืองหรือว่าเป็นพวกนางกษัตริย์ต่างๆหรือแม้กระทั่งพวกเจ้าขุนมูลนายเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วพระแต่ละพิมพ์มันจะมีเรื่องราว story ของมันไม่เหมือนกันเลยพันกว่าพิมพ์
ครับผม อ่ะ
1,200 พิมพ์
ครับผมเข้ามาติดต่อกันได้นะครับคุณผู้ชมหรือว่าติดต่อผ่านอปท.ก็ได้เนาะจังหวัดสุโขทัย
ครับรู้ ได้อปทนะครับอปทซึ่งดูแลพวกเราอยู่หรือว่าชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโดยเมืองเก่านะฮะ
ครับผม
ติดต่อมาแล้วก็จะเจอผมเนาะบางทีผมมาอยู่ก็ไปทอดแห่ปลานะครับไปเข้าป่า
ครับผมแต่ก็เจอตัวได้
เจอได้
นะฮะนัดหมายกันก่อนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับอาจารย์กบครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาลุงเหล่งกันนะฮะในเรื่องของการต่อยอดผลิตภัณฑ์ตรงนี้ให้กลายเป็นเครื่องประดับสวยงามจะเป็นยังไงไปพบกันเลยครับ
นะครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมากันต่อเพื่อที่จะมาเจอกับคุณลุงเหล่งนะครับเขาอยู่ที่บ้านข้าวตอกพระร่วงตรงนี้เลยแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะฮะสะสมของโบราณที่เป็นของของชาวบ้านเนาะเอามารวบรวมไว้ที่นี่สวัสดีลุงเหล่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับผม
ลุงเหล่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆซึ่งผมอ่ะได้เข้ามาสัมผัสที่นี่มีทั้งข้าวตอกพระร่วง
และข้าวสารพระร่วงครับ
ข้าวสารพระร่วง คือตั้งแต่ที่เราเข้ามาสัมผัสกับเรื่องราวแล้วก็มีข้าวตอกพระร่วงเนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคุณลุง
ดีมาตลอดครับ
ดีมาตลอดร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุขคืออย่างนี้ที่เราจะรู้คำว่าดีเนี่ยเรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยลุงจำได้เพราะลุงเป็นคนจำแม่น
ครับ อืม ครับผม
ชื่อท่าน ผู้ว่ารังสรรค์รังสิกูล
ครับ
อีกท่านหนึ่งรองผู้ว่าคือท่าน รองยนต์ทัพโพ
อืม
แนะนำให้ลุงเอากระบุงตะกร้าหาบหัวหมู พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้รากไม้ปีนขึ้นไปถวายแด่ดวงวิญญาณของพระร่วงเจ้าที่
อ๋อ
บนลานวัดเขาพระบาทใหญ่ที่เรามองเห็นเมื่อกี้
เขาพระบาทใหญ่เลยที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้
นั่ นแหละครับ เราก็ไปทำดีมีสุขอะไร
ครับ
ก็กลับมารักษาสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านเขารู้ข่าวเขาก็เอามามอบให้เนาะตามชาวบ้านเขามีเขาอยากจะได้ปีนี้จะบวชลูกเหลงเอ้ย
ครับ อืม
ขอช่วยเอาข้าวตอกพระร่วงไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อ
ครับ
ไว้เราก็ได้ร่วมบุญกับเขาด้วย
คือจากข้อมูลเนี่ยที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยเขาก็จะบอกว่าลุงเหลงเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีการประดิษฐ์คิดค้นทำให้สิ่งของที่เป็นข้าวตอกพระร่วงข้าวสารพระร่วงเกิดเป็นเครื่องประดับที่สามารถสวมใส่ได้แล้วก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งด้วยนะของจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ดีมาตลอด ครับ บอ กได้ตรงๆเลย บอกจากหัวใจเลยลุงเหลงเป็นคนแรกที่เจียระไนข้าวตอกพระร่วงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้ตั้งใจเจียหรอกลุงก็เหมือนยามมาดูที่วัดอยู่วันหนึ่งหยิบ
อือฮึ
อันเนี้ย
ครับ
จากชาวบ้านอะมาถูกับไอหินรับมีดแล้วก็หรือไอหิน
อือฮึ
ที่เขา วางอยู่ที่หน้าวัดอะ
ครับ
ถูเอ๊ะ เกลี้ยงมันก็ใช้เด็กวิ่งไปเอาไอ ใบตองกล้วยแห้งๆที่หน้าโรงเรียนศรีอินทราทิต
ครับ อืม
ก็เอามาขัด
ได้ไหมฮะ
ความในใจมันเต้นแรงมากครับ
อืม
แล้วทุกอย่างคุณ มันด้วยความบังเอิญทั้งนั้นเลยเพราะผมก็กลับมาบ้านตอนเย็นประมาณ6
ครับ
โมงท่านผู้ว่ามารับประทานอาหารที่สวนอาหารน้ำค้าง
ครับ
ก็เอาไปให้ท่านดูโอ้โหคือเจ้าของร้านอาหารนะชื่อลุงบุญชูนี่ เพชรเกิดขึ้นที่สุโขทัยอีกแล้วให้ลูกน้องเจียเยอะ
อ่า อันนี้ลุงเหลงเป็นถือว่าเป็นก้อนพิเศษ
ๆครับผม
เพราะว่ามันมีความแปลกอยู่
แปลกอยู่
นี่คือไปได้มายังไงความเป็นมาของก้อนนี้
คุณจะรอข้าวสารอันเนี้ย
ครับ
เล่าให้คุณเขาฟังสิ
อ๋ออันนี้คือภรรยาของลุงเหลง
ภรรยา คู่ชีวิตครับ
คู่ชีวิตเลย
เนี่ย
บูชาเขามาคุณผู้ชมครับเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ครับผม ครับ
คือความละเอียดของเม็ดข้าวมันเหมือนเม็ดข้าวสารจริงๆที่เกาะก้อนกันแบบนี้
ใช่ครับ ครับผม
คือจะพูดถึงเป็นหินมันก็ยากที่จะออกมาเป็นลวดลายแบบนี้ผมว่า
ครับ
นะฮะ
ก็นี่ไงคุณก็ต้องอย่างนี้ว่ามันหินหรือไม่หิน ก็คืออันนี้เราไม่ได้มาผสมปูนแล้วก็เอามาเจียระไน
ครับผม อันนี้เจียระไนปุ๊บจะออกมาเป็นลวดลายแบบนี้คุณผู้ชมครับนี่เป็นเม็ดแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยครับ ครับผม
สวยงามนี่คือความพิเศษ
ครับ
ของข้าวสารพระร่วงตรงนี้
ก้อนนี้นะ
อืม
ถ้าหากคุณไปออกรายการที่กรุงเทพ
ครับ
เขาเห็นปุ๊บเขาเอ้าบ้านลุงเหลงออกอีกแล้วทุกคนจะรู้จักครับ
จะต้องได้ดูอันนี้
จะต้องได้ดูนี้รู้เขารู้จักเลยเอาแนบหน้าผาก
แล้วก็อธิษฐานด้วยผมทำไปแล้วคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าทุกอย่างเลยเนี่ยลุงเหลงก็เก็บรักษาตอนนี้มีเป็นพิพิธภัณฑ์เลยด้วย
ใช่ นี่แหละ ครับ ใช่ครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาชมพิพิธภัณฑ์กันแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาแบบเรากันบ้างติดต่อคุณลุงได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอน
อ๋อมีเว็บไซต์เลยแฟนเพจเลยนะฮะเขียนว่าบ้านข้าวตอกพระร่วงนะครับก็เข้ามาที่นี่ได้เลยเดี๋ยวผมแปะเป็นเบอร์โทรศัพท์คุณลุงไว้ด้วยเนาะ
มี เว็บไซต์ครับผม ครับ บางกระตอกพระล่วงครับ ครับ ครับผม
เพื่ออยากจะมาติดต่อก็คือโทรมาได้นะครับนัดแนะได้หรือมาเป็นหมู่คณะก็ได้เหมือนกัน
โทรมาได้ครับ ได้ครับโอ้ยิ่งดีใหญ่เลย
เดี๋ยววันนี้นะครับขออนุญาตเดินเที่ยวชมมันก่อนนะครับ
เราจะมีน้ำ ต้อนรับเหมือนชาวบ้าน
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดี
ครับผม
ไม่เก็บค่าเข้าชมฝรั่งเข้ามาก็ไม่เก็บนะ
หรือถ้าใครมีแบบเครื่องประดับสวยๆอยากให้ลุงเหลงทำเป็นข้าวตอกตรงนี้เนี่ยไปสวมใส่ก็มาได้นะครับเดี๋ยวขอเที่ยวชมมันก่อน
ครับ ได้เลยได้เลย ได้
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดตะพังทองกันครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมย้ายมาอยู่กันสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับนั่นก็คือ วัดตะพังทองครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลเมืองเก่าและเราจะมาพูดคุยนะครับกับหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนสำคัญเลยในการต่อยอดสืบสานนำของที่มีในพื้นที่ครับยกระดับให้เกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆและทำให้ทุกคนได้รู้จักศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดสุโขทัยด้วยเราอยู่กับท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยนะครับและก็อีกหนึ่งท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเมืองเก่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านเลยนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆมาอยู่ที่สุโขทัยแล้วเห็นถึงความสวยงามการต่อยอดและยกระดับสิ่งที่เรามีอยู่ในมือทางวัฒนธรรมเรามีโครงการอะไรเข้ามาจัดสรรตรงนี้บ้างครับ
ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยนะคะที่เรามาส่งเสริมในเรื่องของอันนี้ที่อยู่ในมือดิฉันนี่ก็เป็นในส่วนที่เขาประยุกต์มาแล้ว
ครับ
ก็คือ เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมที่มีมาตั้งนานละตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยตามหลักศิลาจารึกเนี่ยเนาะเขาก็เอามาประยุกต์แบบเนี้ยแต่ว่าถามว่าเรา ทำอะไรได้บ้าง เราก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุนเป็น CPOT ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล แล้วทางนี้ทางกระทรวงก็ ทำตามแล้วก็มาสู่ในการปฏิบัติในพื้นที่ก็มีการ อบรม ในส่วนของผู้รู้หรือภูมิปัญญาในพื้นที่
นะฮะพูดถึงในเรื่องของ การต่อยอดส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆ สินค้าในชุมชนพื้นที่เรามาอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยเราให้ทางท่านวัฒนธรรมขายของเลยดีกว่านะอยากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวจังหวัดสุโขทัยในมิติไหนบ้างเชิญได้เลยครับ
ค่ะเพราะในเรื่องของสุโขทัยก็ซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลมันก็มีด้วยกันหลายเรื่องเพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของแฟชั่นเนาะ
ครับ
แต่ถ้าจะมาแล้วแบบมาเที่ยวด้วยก็จะมีในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
ก็อยู่ในอุทยานเป็นตลาดท่าน้ำรับเสด็จ
ครับ
ตรงบริเวณข้างๆองค์พ่อขุนรามคำแหงก็จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มรายได้ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่โดยการเข้าไป เราเข้าไปมันได้เห็นบรรยากาศเนาะ
ครับ
ตรงนั้นมันก็จะมีทุนทางวัฒนธรรมในเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุซึ่งคนที่แบบไม่ได้มาตอนงานลอยกระทงก็สามารถที่จะมาได้
ครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลย
ค่ะ
นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับหวังว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะได้มาเที่ยวสุโขทัยกันที่นี่เนี่ยคนน่ารักมากๆนะครับและเดี๋ยวเราครับคุณผู้ชมจะเข้าไปใน ด้านในกันนะครับที่วัดตะพังทองไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสถึงหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับการพกเครื่องรางของขลังกันครับ คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวนะครับทั้งหมดเลยที่วันนี้เรานำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะครับกับความเชื่อและความศรัทธาข้าวตอกพระร่วงนะฮะเราจะ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างไรและก็ปลอดภัยด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าอาวาสวัดตะพังทองครับกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสครับผม
เจริญพรจ้ะ
หลักธรรมคำสอนที่เขาเชื่อมโยงเกี่ยวกับวัตถุเหล่านี้ที่เราเอามาแล้วเรารู้สึกสบายอกสบายใจมันมีหลักธรรมอยู่ในพระพุทธศาสนาไหมครับ
ก็ขอเจริญพรนะเรื่องความเชื่อ เกี่ยวกับวัตถุมงคล อันจริงแล้วก็มีความผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะแต่ว่าถ้ากล่าวตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการ ยึดติด ยึดถือในวัตถุต่างๆเนี่ย ว่าเป็นสรณะเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่ามนุษย์ นะเมื่อมี ภัยคุกคามแล้วก็ย่อมถือเอาจอมปลวกบ้าง เอาภูเขาบ้างเอาต้นไม้บ้างว่าเป็นสรณะ นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันประเสริฐ สรณะที่แท้จริงก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเรียกว่าไตรสรณะเรียกว่าเป็นที่พึ่ง เวลาเราชาวพุทธจะสมาทาน นะรักษาศีล เราก็จะกล่าวตามพระว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ นะแปลว่า ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ คำว่าสรณะก็คือที่พึ่ง อันนี้วัตถุมงคล ต่างๆในทางพระพุทธศาสนา นะก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวตั้งแต่ พระพุทธรูป
ครับ
นะพระพุทธรูปนี่ก็เป็นพระปฏิมากรเป็นรูปเปรียบพระพุทธเจ้า นะก็มีการนับถือมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นการบ่งบอกถึงความศรัทธา ของชาวพุทธนะมีความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สร้างองค์พระพุทธรูปขึ้นมานะส่วนพระธรรมก็คือคำสอน
ครับ
ในทางพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ก็คือเหล่าสาวก นะ นี่เรื่องข้าวตอกพระร่วงก็เป็นวัตถุ นะถือว่าเป็นวัตถุ มงคล หรือจะเป็นเครื่องประดับก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะที่จะนำไปยึดถือปฏิบัติ
ครับ
อันนี้วัตถุมงคลถ้าเรานำไป ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติว่าเป็นสรณะเป็นมงคล ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ความสำคัญที่จริง ก็คือเมื่อเรายึดถือในสิ่งนั้นๆแล้วเราสามารถที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้หรือไม่ เช่นเรามีพระพุทธรูป เรามีพระเครื่องกับตัวนะเราจะดำเนินชีวิต ให้ดีให้สมบูรณ์เนี่ย การดำเนินชีวิตให้ดีให้ปลอดภัยให้สมบูรณ์ให้พระพุทธคุณเนี่ยเป็นสรณะจริงๆเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย
ครับ
ข้าวตอกพระร่วงก็เป็นเหมือนตัวแทนขององค์พระร่วงเจ้า นะการที่เรานับถือยึดถือข้าวตอกพระร่วงก็หมายถึงเราก็ต้องยึดถือ การคำสอนขององค์พระร่วงเจ้า
ครับ
ซึ่งมีวาจาสิทธิ์เป็นเบื้องต้นก็คือสัจจะนะการมีสัจจะการจริงใจต่อกันในหมู่สังคมเนี่ย ถ้าเรามีข้าวตอกพระร่วงแล้วเราก็ต้องถือสัจจะด้วยนะก็จะเป็นเครื่องคุ้มภัยให้กับตนเองได้
ครับ และนี่ก็คือหลักการใช้ชีวิตนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณท่านเจ้าอาวาสเป็นอย่างสูงเลยนะครับกับลาท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับวันนี้รายการของเราครับคุณผู้ชมรายการสอดรู้หมดเวลาลงแล้วนะครับกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปติดตามเรื่องราวอะไรที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับอย่าลืมติดตามกันวันนี้ผมและก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้ะเจริญพร